สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม PYCSRJ และนี่คือ Roblox นะครับผมเอ่อเซิร์ฟ Blox Fruits Pirate ใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ มา มาถั่ว นี้เราอยู่ในเอ่อมาริฟอร์ดนะครับผม เป็นสถานที่ในเกมวันพีซนะครับ ขอขยับไมค์นิดนึง โอเค เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนเขาต่อสู้กันว่ะ โอเค ขยับซ้ายขวาได้ ตัว อาร์ สอง มันเอาไปทำอะไรวะ นี่ไงตัว อาร์ สอง นี่เอาไว้ฟันนะฮะ ไว้โจมตีนั่นเอง ที่นี่มีเรือให้ผมไหมเอ่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ผม เคยเจอมาแล้วล่วงนะฮะไม่ผมไม่สู้นะครับ มา ทางขวานกูอยู่นี่ มึงเก่าใช่ไหมหึมึงหลบเวลโอ้โหเวลร้อยยี่เวยเนย ผมโดนนี่ก็ตายนะฮะ สวัสดี ขอซื้อเรือหน่อย โอเคขอเป็นเรือฟรีเลย อ้าว เหี้ย แล้วเรือกูมันหายไปไหนเนี่ย ผมจะจากเรือผมจะจากที่นี่ยังไงเอ่ย มามา มา เวลอะไรเวลร้อยยี่เหรอมาดิครับเดินหนีอะ เข้ามานี่นี่นะยังไงล่ะงงดิ โอ้โหมันแทบมันแทบไม่เป็นห่าเลยเลย มาดิครับมึงวิ่งทันกูมึงก็วิ่งมาถั่ว มาถั่วมาถั่ว มาดิครับกลัวที่ไหนล่ะมาดิเดินหนีอ้าวกูยังไงล่ะกูมากูฟันมากูฟันแล้วเดินหนี ควิกลัสนะฮะ นี่นะเพลงดาบไร้เสียง งงงงงงงอยู่ยังยังงงอยู่นะฮะ เพลงดาบไร้เสียงครับ <laughs> ฟันแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งวิ่งตามมาดิมาดิครับเพลงดาบไร้เสียง เหมือนเรื่องมันจะไม่ลดสักแอะเลยนะมาดิ มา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 ดิ มาดิครับคำเดียวเลย เอ้ยไม่โดนว่ะกูวิ่งหนีละ ผมไม่ผมสู้ไม่ได้นะครับผมผม เออผมเคยลองสู้แล้วตายแป๊บเดียวตายเลยโดนฟันไปสามทีนะฮะล่วงฮะ โอเคมาฮึบ โอเค ได้สามร้อยกว่าเหรียญนะฮะเราต้องออกจากที่นี่กันแล้วล่ะ สวัสดีเพื่อน ขอ ขอขอเรือหน่อย N processor เออนายไม่เอาเวยนี่แล้วกูจะหาเรือที่ไหนไปได้ล่ะ ว่ายน้ำข้ามเกาะมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเพื่อน มีใครที่จะขายเรือให้เราไหมเรือถูกๆอ่ะ เรือลำละร้อยสองร้อยก็ได้ ไม่ต้องแบบลำแพงหรอกนี่ โอเควิ่งกดวิ่งให้เร็ว มาเฮ้ยหวัดดี เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห หนวดขาว หนวดขาวหนวดขาว หนวดขาวเพื่อนเราขอโทษเมื่อกี้ เฮ้ย มันเมื่อกี้ไอ้หนวดขาวมันเรือชมจันทร์ได้วะ ไอ้หนวดขาวกูกูไล่ฆ่าแม่งไงหนวดขาวเพื่อนอย่าหนวดขาวเพื่อนจะทำเราหนวดขาวเพื่อนจะทำเรา ยืนแอคไอ้เหี้ยยืนยืนแอคตายตายดิตายดิตายตายดิไอ้หนวดขาวโง่ กูกูมาด้วยมาไอ้หนวดขาวมาดิครับ ไอ้เหี้ยหนวดขาว กูตามล่าหนวดขาวก่อน ขอเรือ ขอเรือไอ้นี่แล้วกัน โอเคไหนกูล่ากูกูล่าหนวดขาวก่อน ไอ้หนวดขาวมึง รอมึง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 เราแป๊บไป ไหนวะไอ้หนวดขาวมันอยู่ไหนวะ นู่นไง ไล่ล่านะฮะ เกมนี้เราจะไล่ล่าหนวดขาวกันไป โหแต่ว่ามันแล่นเรือเร็วมากเลยไม่รู้ด้วยเหตุผลใดนะฮะ เราเราต้องล่ามเนี่ยให้สู่ขอบฟ้าไป โอเค skill ร็อกนะครับผมต้องเลเวลยี่สิบถึงเราจะใช้ได้นั่นเอง บักหนวดขาว โอเคสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเป็น skill ของเรานั่นเอง เราจะล่าหนวดขาวนะ <laughs> นั่งแล่นเรือตามมันไป ใครมาฆ่าแกงกันนักหนาขอหมุนมุมกล้องดูดิ เราใส่แว่น Vans ด้วยนะครับผมแหมโคตรเท่จากกิจกรรมเอ่อ Vans นะครับที่เขาแจกฟรี หนวดขาวกูมาตามจองล่าจองผามึงแล้วเพื่อน กูมาแล้ว มา ควักดาบมาเจอนะฮะ ขึ้นฝั่งปุ๊บกูสับหนวดขาวเลยมา มากูมีดาบเนี่ยมา แต่ไอ้นั่นมันมีเงาของไอ้หนวดขาวด้วยไอ้ไอ้เงาเงาหรือห้องนี่แหละ ล่ามันฮะ วันนี้หนวดขาวเพื่อนกูมาแล้ว กูกูกูมาตามล่ามึงแล้วเพื่อน มึงจะหนีไปไหนแค่นั้น เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหมุนมุมกล้องดีๆ ถอยหลัง หักซ้ายออกซ้ายออกดิ ถอยหลังเพื่อนถอยหลัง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  ไอ้หนวดขาวไอ้ไอ้หนวดขาวไอ้หนวดขาวไปนู่นแล้วตามไป สวย โอเค ตามล่าหนวดขาวทั้งเกมนี้ ล่ามันให้ได้เฮ้ยโอ้โหมีเกาะใหม่ว่ะ เอาไว้ฟาร์มเลเวลหรือเปล่าไล่ล่าหนวดขาวนะฮะ jungle ป่า เฮ้ยไปดักเว้ยดัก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  หนวดขาว กูคือ กูคือเจ้าหน้าที่เพื่อนยอมมอบตัวซะดีๆมาให้มาให้มามามาให้กูฆ่าซะดีๆหนวดขาวไปไหน มึงจะหนีกูไปไหนฮะ ล่าแม่งวัน ไปเกาะท้องฟ้าเหรอ Sky Island นะฮะเกาะท้องฟ้า เกมนี้ก็เล่นเรือล่าหนวดขาวเดียวนะฮะมันลงเมื่อไหร่ปุ๊บมันเจอผมแน่ มาเดี๋ยวกูพุ่งสิบเอ็ดเนี่ยมา แม่งมันมันมีเงาโคตรเท่ ผมมีดาบกันหลัวกันหลัวอันนึงดูดิที่เหน็บเอวอยู่เนี่ย นี่ก่อนท้องฟ้าหรือหนวดขาวฮะ มาไปไหนมึงมึงจะหนีไปไหนหนวดขาว กูมาเพื่อล่ามึงมึงลงเมื่อไหร่มึงเจอกูเมื่อนั้นอ่ะ เฮ้ย เห็นว่าจะมีหรือว่าจะมีคนอยู่ที่เกาะนั้น เกาะท้องฟ้ามีคนอยู่จริงๆด้วยลงเป็นล่าเลยนะ มา มา โอ้โหล่วง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันคือขี้ไอ้เหี้ยมันคือขี้ไอ้เหี้ยคิสารุเหรอ หนีหนีหนีเหี้ยหนีหนีหนี ไอ้หนวดขาวโดนไอ้คิซารุนั่น จ้วงทีเดียวล่วงเลย อย่าทำกูคิซารุ คิซารุคุง โว้โว้โว้คิซารุคุง คิซารุคุงมึงคิซารุคุงมึง มึงไอ้เหี้ยคิซารุ แม่งเอ้ย ไหนวะไอ้เหี้ยดิมันมันมันกินผลปีศาจได้ด้วยเหรอ ไปดิวิ่งดิเฮ้ยเวนเดี๋ยวมันโดนคิซารุฆ่าหรอกช่วยด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย เชี่ยช่วยด้วยไปจ้ะหนีหนีหนี มาดิครับคิซารุ มาดิครับมันอยู่ไหนวะ นั่นกูไปแล้วจ้ากูอยู่นี่ รอเหี้ยอะไรล่ะวิ่งหนีแล้วช่วยด้วยไอ้ขี้ไอ้คิซารุจะฆ่าผม อุ้ย ไม่โดนเหรอ รอดตัว ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยขี้ไอ้เหี้ยคิซารุจะฆ่าผม มันอยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยมันเดือชมจันทร์ว่ะ มาดิครับคิซารุ กูหนีแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาดิมาดิกูอยู่นี่คิซารุมาดิครับ นี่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 กูอยู่นี่มาดิ มาดิสัตว์ มาดิครับกูอยู่นี่มาดิเฮ้ยมานี่นี่นี่กูอยู่นี่มาดิครับไอ้โง่ กูอยู่นี่ไอ้โง่มานี่มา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 กูอยู่นี่คิซารุ นี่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 โอ้โห นี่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  บังอาจมาก เฮ้ยมาดิคิซารุคิซารุคุงกูอยู่นี่กูอยู่นี่มึงโดดลงน้ำมาดิ นี่คิ คิซารุอ่ะมึงไปคิซารุไอสัตว์ฮะกูอยู่นี่กูอยู่นี่สวัสดีครับนี่ ไอ้เชี่ยแม่งมันโอ้โหมันนั่งมันขับเรือหนีผมแล้วอะ แม่งเอ้ย อ๋อถ้าเกิดตายอ๋อถ้าเกิดตายเรือก็จะหายนะฮะต้องซื้อเรือใหม่ตลอด แต่จริงๆเลย ไอ้คิซารุเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะกลับมาฆ่าแก เมื่อกี้โดนล่าโอเคขอเรือโง่ๆขอ ขอเรือโง่ๆสักอันแล้วกันเพื่อน โอเคไปเรือยอชต์นะฮะ ไป เราเอ้ยเดี๋ยวเราเราไปป่า เราไปป่าดีกว่านะฮะ เมื่อกี้เราไล่ล่าหนวดขาวมาแล้วฮะโดนคิซารุจัดการซะ ไป สามารถเล่นเรือไปที่เกาะต่างๆได้นะครับ ผมจะไปที่ jungle หรือว่าไปที่ป่าก่อนนั่นเองนะฮะเพื่อไปตามหาอะไรมาสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อจะมา craft นะฮะเพื่อเก็บเงินเก็บเลเวลนะครับเพื่อจะมา craft อะไรต่างๆโอเค เกมนี้สามารถใช้จอ Xbox เล่นได้นะครับผมก็ใช้ Xbox เล่นอยู่เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ แต่ก็ต้องใช้เมาส์เล่นด้วยนะในการเลือกคำสั่งต่างๆเนาะเลือกรับ quest เลือกอะไรอย่างนี้ โอเคมาฟาร์มเลเวลที่เกาะที่ป่านี้กันดีกว่า หาที่จอดเรือดีๆฮะหาหาท่าใครมาสู้นักหนาวะ หาท่าจอดเรือดีๆเฮ้ย ในป่านั่น ฉันเห็นพวกนายกำลังโนเนียกันอยู่งั้นเหรอฮะ แน่นอนว่าฉันมาแล้ว น้ำมันศึกห้ามหันระหว่างผู้มีพลังผลปีศาจงั้นเหรอ หืมหืม ฉันมาแล้ว นี่เนี่ยกูมาแล้วเอาดิ นี่ นี่อุ้ยอู้เจ็บ อู้อู้เจ็บ นี่เนี่ยสัตว์เข้ามาเข้ามา เฮ้ย โอเคสวัสดีสวัสดีเพื่อน ผมเวลยี่สิบนี่เนี่ยไอสัตว์นี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหกูโดนกูโดนจ้วงไอ้ลิงโง่ ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามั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 น โอ้โหผมปีศาจมันโคตรเจ๋งอะ โอเคไอ้เหี้ยกูเจอ ไอ้เหี้ยกูเจอศัตรูเวลยี่สิบบ่เฮ้ย นี่นะฟันให้ มานี่มาไอ้ลิง นี่ นี่นะสับให้สับให้ นี่สับให้ นี่นะนี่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  พีซอะไรวะโอ้โหกูเดินหนีดิไอ้เหี้ย สับกูขนาดนี้มานี่นะสับให้มัน เฮ้ย เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตาย ฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดเหลือยี่สิบเลือดเลือดเหลือยี่สิบ อุ้ย เลือดยี่สิบห้า เรา ไอ้ใครแม่งใช้ผลปีศาจวะ ให้ให้ ให้โอเคไป ดูส เอ่อ Can I have fruit ฉันจะมีผลไม้ยังไง อือหือ โหมึงล้าทีเดียวตายเลยอะ Kiss me I need it โอเคฉันอยากได้มัน ส่งมันมาให้ฉันซะ ฉันต้องการผลปีศาจ เอาเหรอ โอ้โหโอ้โห ไอ้หนึ่งเฮียมันมันมาเกิดมาเปิดผมว่าเฮ้ย อืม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  เฮ้ย level up เหรอเธอ อืมมา อืม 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 อืมอืมอืม อืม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 ทีเดียวหลับ อืม อืม กูแม่งไม่กูแม่งไม่เห็นได้พวกเลเวลเลยวะ บอส รู้มันไหมรู้มันดิเอา เอาไอ้เหี้ย แล้วใคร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 แม่งโอ้โหบอสมันแข็งอะ มาว่ะเชี่ยเอาเรื่องโว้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  เออโดนสับทีนึง เอามา นี่นะกระโดดหนีฮึ มาถูกโว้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  เออโอ้โหโอ้โหทีเดียวโอ้โหมาทีเดียวเมาเลยผมอะ มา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  โว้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  ออกมา ไอไอลิงโง่ นี่นะฟันข้างหลังให้สวยเพื่อน ฆ่ามัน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  นี่อึ๊บ โอ้โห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 เออเออเย่เบอร์สิบสองอุ้ยเบอร์สิบสองแล้ว โว้เจ๋ง ขอดูเมนูหน่อยดิ แต่กูอัพสวอตนำก่อนเลยไอ้เหี้ยสวอตดีเฟนส์ โอเคไปปิด ลุยต่อ มาที่ลิงโง่ นี่แน่สวอตนี่แน่กูมีเออร่างแหลก <laughs> ผมผมผมไม่น่าไม่น่าไม่ห้าวสู้พวกมันเลย โอ้โห กูกลับมาที่เกาะเดิม สวัสดีเพื่อนๆเฮ้ยเจอคนว่ะ โอเค โอเคได้เงินสามร้อยกว่านะเอาไว้ซื้อเรือ เฮ้ยเฮ้ยบอลโหดสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนสบายดี อะไรอะเฮ้ย อ้าวแล้วกูล่มมาอยู่นี่ได้ไงอะโอ้โหว่ายน้ำไกล อย่าบอกอย่าบอกนะว่ามันคือคิซารุ โอ้โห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  ไอคิซารุ สวัสดีสวัสดีเพื่อนคิซารุ เชี่ยตกใจโอ้โหโห เชี่ยไอเชี่ยบุ๊บไอเชี่ยบุ๊บแม่งโกงเกิน ขอ เพื่อนเราขอเรือหน่อยเรือเรือที่ถูกที่สุดอะไปหนี กูหนีจากเกาะไอเชี่ยนี่ละ ไปดิรอไอเชี่ยเลยล่ะ อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู ลงไปซะเออ มึงเดินมึงมึงเดินชมจันทร์ใส่โอ้โหเรือมารีน หืม โอ้ยเลือดเลยเต็มอยู่ โอ้โหนี่คือโอ้ยแม่งมีมีแสงจันทร์ด้วย ไอ้พวกเชี่ยนี่แม่งจะเอา ไอ้ที่แม่งเหมือนมันเหาะได้ทุกคน โอ้โห เรือ เรือกูจะพังแหลกแม่งไม่พังแหลกเลยไอ้ห่า โอเคลงลงเลยพวกเรา ลงลงหนีแล้วจ้ารอพ่อมึงเหรอ หนีแล้วไม่ไงโดนตามล่าวะกูเพิ่งเล่นกูเพิ่งเล่นใหม่ กูขอสมบัตินี้ได้ไหมขอสมบัตินี้ได้ไหม โอ้ยได้พันเก้าสวย อะไรอะไรอะไรเอาอะ ได้ไหมเวลโอ้ร้อยยี่สิบวิ่งดิครับรอหอกเลยละ บอสเวลร้อยยี่ โอเคเรือยังจอดอยู่ที่เดิม เกาะโจรสลัดฮะมามาขโมยตังมันเอง สำรวจเกาะก่อนไปเนี่ย โอ้มามามาถึงกูกูจะโดนฆ่าเลยพวกคิส พวกคิซุมันตามล่าผมฮะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราล่อมาเรา ดีดีมาดีดีมาดีดีกูอยู่นี่มาดิตามมึงมึงตามมาดิ มึงตามมาดิกูหนีขึ้นเรือแล้วไปปึ๊บไปแล้วจ้า ถอยหลัง ถอยหลังนี่ ไปดิ ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอเค ที่นั่นที่นั่นคือที่ไหนนะ ไปฟาร์มเลเวลก่อนนะฮะแรกๆแรกแนะนำให้ฟาร์มเลเวลแล้วเก็บหาเก็บกล่องสมบัตินะครับ กูมาแล้วพวกเรา เกือบตายนะฮะโดนโดนพวกนั้นแม่งโดนพวกเวลสูงๆพวกไอ้นั่นแม่งไอ้ที่แม่งไล่เก็บ เพราะมันขี้โกงจริงเลย ขอขอจอดเรือไว้นี่ก่อนกูมาแล้ว มา ไอ้พวกเวลต่ำ เวล เวลสี่ห้า มาดิที่มาดิ นี่เนี่ยมานี่กูหลบทัน นี่เดินเดินยกเดินโอ้โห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 แม่งกูแม่งสองที่กลับไป นี่แน่เดินนี่แน่อึ๊บ นี่แน่โอ้โหสี่โอ้โหเลือดเหลือแปด อยู่ไหนวะ วะ กูอยู่นี่สังขวานมาดิ มาดิครับกู นี่แน่มาดิครับคำเดียวเลยมาดิครับนี่แน่ อ๋อช่วยด้วยทุกคน ตายเยอะ กูกลับมาสปาวที่เดิมอีกแล้วเหรอฮะ สวัสดี เอ้าไอ้เหี้ย โอ้โห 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 มันเกิดบ้าอะไรขึ้นทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งมันล่ากูอะไอ้เหี้ยดิกูขอซื้อเรือแล้วกูจะหนี กู กูหนีแล้วจ้า รอพ่อมึงเหรอ ไปดิเหี้ยไป มามา นี่มันตามผมไม่ทันหรอก โอ้ อะไรอ่ะ นี่มีมีมีผมปีศาจแล้วเก่งนะครับพวกนี้ Can Can you buy me เออเธอซื้อผมปีศาจของฉันไหมล่ะ มีการขายผมปีศาจด้วยนะฮะซึ่งผมก็อยากได้นะแต่ผมน่าจะหาเองมากกว่าไปลุยกันเลยดีกว่า อ่ะฮะ โอ้โหพวกมันนี่แบบโอ้โห โหดโหด โหดร้ายและทารุณจริงๆที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอเค โอเคปะ ที่นี่ที่นี่ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย เฮ้ยโอเคเรากลับมาฟาร์มเวลกับเจ้าพวกนี้ก่อนนะฮะ เกาะทหารเรือนั่นเองมา ขอฟาร์มพวกนี้ก่อน มา มากูมีดาบเนี่ยมา นี่นี่มาดิมาดิหอกมาดิครับมาดิครับมาดิมาดิมาดิ ฟันยับอะ แค่นั้นแหละ นี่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 แน่สับให้ทีล่วงล่วงยังไม่ล่วงยังไม่ล่วงยังยังยังเหรอยังเหรอตาย ไม่รู้ว่ะกูได้กล่องไอ้นี่ว่ะเฮ้ย โอเค ได้ตังค์ทีละสามร้อยสามร้อยเอาฮะ เราถือดาบสองมือได้ไหมวะ นี่นะฟันฟันฟันเฉาะหัวเฉาะหัวเฉาะหัว สวยตาย ไปหา shop ก่อนนะครับ โอเคมารับ quest เจ้านี่เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เร็วขึ้นเทรนเนอร์สกายเทรนเนอร์ซะ ไอ้ครับผม เดี๋ยวขอไปหาหาหาซื้อดาบมันโอเคขอเซตไว้ที่นี่กัน ขอเซตจุด spawn ไว้ที่นี่ครับเวลาเราตายแล้วได้มาโผล่ที่นี่แบบเร็วๆ Blox Fruits dealer โอเค กูคงไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกเพื่อน แต่ว่า โอเค ขอซื้อเป็นคาตานะเลยกัน หนึ่งพันสวย แล้วไหน นี่สัตว์อยู่ไหนมึงมึงมึงจะไปไหนสังขวาจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะ ฮะอ๋อที่นี่คือ safe zone จะต่อสู้กันไม่ได้นะ ลืมไปกูแม่งไล่สับเดียวเลย นี่คือแผ่นประกาศป้ายนะฮะ แบบแผ่นประกาศว่าใครล่าพวกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายเอาเงินไปเลย กูแม่งฆ่ากันหัวชิบหาย ไป นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่ทิม มาดินี่นะเทนเนอร์เทนเนอร์ เทนเนอร์สวยตายหนึ่ง มาแล้วนี่แน่ ซับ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 ทิมมาดิครับอยากเกิดมึงอยากเกิดอะไรเทรนเนอร์มึงเปิดมาดินี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะเทรนเนอร์ โอเคมา เนอร์ละไปชาดับซับมาทั่วมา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  มามา เราเริ่มแข็งแกร่งครับพวกเทรนเนอร์เราก็สามารถ fight ได้สบายสบายเฮ้ย นี่นะนี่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  โบสิบสามแล้วนะครับ โอเค up ก่อน ขอ up ก่อน status อัพ melee ไว้สองอัพวอตอีก โอเคลุย นี่โจมตีเดียวฮะนี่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 นะนี่นี่นี่ โอเคถ้าเกิดอยากได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้เงินเร็วๆก็มาทำ quest นะฮะ กดกดรับ quest ได้ย้ำๆเรื่อยๆเลยครับเทรนเนอร์มาขอรับอีกสักทีแล้วกัน โอเคฟาร์มเลเวลสักหน่อย มาขอคิวสักห้าตัวนะฮะเออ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  ไปเอ้ยจ้าเข้ามานี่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 นะนี่นะ นี่นะนี่นี่นะ นี่นะตาย เทรนเนอร์มาแล้วนี่ นี่นะเทรนเนอร์นี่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  นี่นะ นี่นะตาย ย่อนี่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 นะสับนี่นี่นะผมโอ้โหผมโอ้โหผมยินบวกได้มาดิตัวสุดท้ายแล้ว แกสินะ อือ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 เรียบร้อยตายยัง เรียบร้อยนะครับผมเอาแล้วครับสำหรับ part นี้ต้องไว้แค่นี้ก่อนนะกันการฟาร์มเลเวลเป็นสิ่งสำคัญนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมฟาร์มเลเวลกันด้วยนะสำหรับ Roblox part นี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ กันไว้ด้วยเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาเจอกันต่อนะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ